บางครั้ง การพ่ายแพ้ก็มาหลังจากชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ บ่อยครั้งเมื่อเรากำลังดำเนินไปได้สวยทุกอย่างดำเนินไปได้อย่างดีและแล้วการพ่ายแพ้ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ดูเหมือนทุกอย่างกำลังไปได้สวยแล้วปัญหาบางอย่างก็โจมตีเข้ามาสู่ชีวิตของเรา หากเราไม่ระมัดระวังตัวโอกาสที่จะพลาดพลั้งเสียทีเกิดขึ้นได้เสมอดังนั้นวันนี้พระวจนะของพระเจ้าที่จะมาถึงเราเพื่อจะเตือนเราเพื่อเราจะสามารถเดินอย่างมั่นคงและมีชัยชนะได้ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของเราพระวจนะของพระเจ้าที่จะมาถึงเราในเช้าวันนี้ในหัวข้อพ่ายแพ้หลังชัยชนะให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักของพระองค์ประทานแก่เรา ขอบคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาของพระองค์ที่มีไม่สิ้นสุดในชีวิตของเราข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงรู้จักเราอย่างดีพระองค์ทรงรู้จักความยโสของเราความโง่เขลาของเราความอ่อนแอของเราบ่อยครั้งที่เราติดตามพระองค์แล้วไม่นานนักเราก็หันหลังให้กับพระองค์ บ่อยครั้งที่เราเชื่อฟังพระองค์แล้วไม่นานนักเราก็ปฏิเสธพระองค์ในวันนี้ขอพระเจ้าทรงตรัสกับเราสอนเราขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเราทุกคนที่จะเดินติดตามพระเจ้าตลอดวันคืนแห่งชีวิตไม่ละทิ้งพระองค์เลยข้าแต่พระเจ้าวันนี้ขอพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ยินนั้นจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้สอดคล้องกับหัวใจของพระเจ้าให้เราดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์พูดกับเราแต่ละคนในที่นี้เถิดขอบคุณพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะของพระเจ้าที่จะมาถึงเราทั้งหลายในเช้าวันนี้ผมขอให้หัวข้อว่า พ่ายแพ้หลังชัยชนะ พ่ายแพ้หลังชัยชนะปรากฏอยู่ในพระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบสี่ข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่ยี่สิบสอง สองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบสี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบสอง เป็นเรื่องของกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อว่ากษัตริย์ อามาซียา กษัตริย์อามาซียานี้เป็นลูกของกษัตริย์โยอาช กษัตริย์โยอาชพ่อของเขา เกือบตายแล้วแต่โดยพระเมตตาของพระเจ้ารอดชีวิตมา และได้ขึ้นครองเป็นกษัตริย์ทั้งที่ไม่น่าจะได้เป็นกษัตริย์อีกแล้วแต่พระเจ้าเมตตาประทานพระคุณให้แก่พ่อของเขาในสุดพ่อของเขาก็ได้เป็นกษัตริย์แล้วก็เป็นกษัตริย์ที่ดี เรื่อยมาจนกระทั่งช่วงปลายของชีวิตของพ่อของเขาก็เริ่มละทิ้งพระเจ้าและหันไป พึ่งพารูปเคารพแทนที่จะพึ่งพาพระเจ้าแล้วสุดท้ายพ่อของเขาก็เสียชีวิตลงอย่างไม่สง่างามนักโดนข้าราชการฆ่าทิ้งเสีย ต่อมาในช่วงของลูกของเขาคืออามาซียาเมื่อขึ้นครองราชย์พระคำของพระเจ้าในสองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบสี่บอกว่าอามาซียาเมื่อขึ้นครองราชย์นั้นได้ทำตัวถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าประพฤติชอบในสายพระเนตรของพระเจ้าเขาทำตามสิ่งดีต่างๆที่บรรพบุรุษของเขาทำมาแต่ว่าแม้ยังไม่เหมือนดาวิดซะทีเดียวแต่เขาก็ทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้านำพาผู้คนแสวงหาพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าและแน่นอนครับเมื่อกษัตริย์ที่ดีและหันมาหาพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าประเทศชาติและพลเมืองของเขาก็อยู่เย็นเป็นสุขและก็อาณาจักรก็มั่นคงขึ้นอาณาจักรในยูดาห์ในช่วงเวลานั้นเนี่ยอ่อนแอลงเพราะว่าพ่ายแพ้ต่อกษัตริย์ซีเรีย แต่ต่อมาเริ่มเข้มแข็งขึ้นเพราะว่าอามาซียาเนี่ยหันกลับมาหาพระเจ้าและพระเจ้าก็อวยพรอาณาจักรยูดาห์หรือว่าอิสราเอลทางตอนใต้ในช่วงเวลานั้นเป็นต้นมาแล้วเขาก็จำเริญขึ้นเข้มแข็งขึ้น พออาณาจักรของเขามั่นคงแล้วเขาอามาซียาก็ทำอย่างหนึ่งก็คือว่าจากการฆ่าบรรดาคนที่ ฆ่าพ่อของเขาเสียมีคนกลุ่มหนึ่งเขาไม่พอใจโยอาชใช่ไหมก็เลยฆ่าโยอาชทิ้งแล้วก็ตั้งอามาซียาอามาซียาพอเข้มแข็งมีอำนาจฐานอำนาจมั่นคงก็เลยจัดการคนเหล่านั้นเสียแต่ว่าไม่ได้ฆ่าลูกหลานของเขาลูกหลานของคนที่กบฏเนี่ยไม่ได้ฆ่าเพราะว่าเป็นไปตามพระคัมภีร์ที่บอกว่าอย่าให้โทษบิดาตกไปถึงลูกหลานของเขาซึ่งตรงประเด็นนี้เนี่ยชี้ให้เห็นว่าอามาซียาเนี่ยเชื่อฟังพระเจ้าและยำเกรงพระเจ้าเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าเป็นอย่างมากเลยคือปกติเวลาฆ่าใช่ไหมในสมัยนั้นต้องฆ่าล้างตระกูลเพราะว่ากลัวที่ลูกหลานจะมาแก้แค้นแต่อามาซียาไม่กลัวเพราะว่าเขาเลือกที่จะไว้วางใจในพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าเขาก็เลยประหารเฉพาะพวกกบฏแต่ว่าไม่ได้ประหารลูกหลานของกบฏนั้น สำหรับใครก็ตามที่กลัวพระเจ้ามากกว่ากลัวมนุษย์เขายำเกรงพระเจ้ามากกว่าคิดว่ามนุษย์จะคิดยังไงกับเขาต่อไปจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าผลลัพธ์ออกมาสุดท้ายเขาจะเจริญก้าวหน้าและปลอดภัย วันนี้อาจจะมีบางอย่างที่กำลังรบกวนจิตใจของเราว่าเอ๊ะถ้าเราทำตามพระเจ้าเราเชื่อฟังพระเจ้า ตามการคิดคำนวณของเราแล้วมันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้ก็ได้นะ จงเรียนจากชีวิตของอามาซียาในช่วงนี้เขาเชื่อฟังพระเจ้าเชื่อฟังพระดำรัสของพระองค์แม้ต้องทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตรายก็ตามแล้วปรากฏว่าตลอดประวัติศาสตร์ในชีวิตของเขาเขาไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายเพราะเหตุลูกหลานของคนเหล่านั้นที่เขาไว้ชีวิตตามพระคำของพระเจ้าเลยพระเจ้าจะดูแลพระเจ้าจะรักษาสัญญาของพระองค์เพียงแค่เราสัตย์ซื่อพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อจะรักษาสัญญาของพระองค์อย่างแน่นอน วันนี้ถ้าเราไม่โกหกอาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเราก็ได้ตามที่เราคิดนั้นจงกล้าที่จะไม่โกหกวันนี้ถ้าเรายังคงทำสิ่งนี้ต่อไปตามน้ำพระทัยพระเจ้าบางคนอาจจะดูถูกเราบางเราอาจจะต้องเสียเงินบางอย่างอะไรก็ตามให้เราคงสัตย์ซื่อเดินในทางของพระเจ้าต่อไปและพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อนั้นพระองค์จะอวยพรเรา เวลาทำรายงาน ถ้าเราไม่ลอกอาจจะไม่ทันก็ได้ถ้าไม่ลอกเนี่ย แล้วอาจารย์จะหักคะแนนหรือว่าอาจตกวิชานี้ก็ได้จะตกก็ตกจะหักคะแนนก็หักคะแนนฉันยังคงสัตย์ซื่อต่อไปแล้วดูสิพระเจ้าผู้ทรงเมตตาสัตย์ซื่อนั้นพระองค์ทรงสัตย์ซื่อทรงเมตตาท่านสักเพียงไรเราจะปลอดภัยอย่างแน่นอนและเป็นเช่นนั้นจริงๆชีวิตของอามาซียาเจริญขึ้นปลอดภัยเข้มแข็งแข็งแรงขึ้น อาณาจักรก็มั่นคงและก็แข็งแกร่งขึ้น และแล้วก็เกิดสงครามขึ้นระหว่างอิสราเอลตอนใต้หรือว่ายูดาห์นั้นกับคนเอโดม เอโดมก็เป็นคนที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศอิสราเอลนะครับชนเผ่าที่อยู่ทางตอนใต้กับอิสราเอลก็เกิดการต่อสู้สู้รบกันอามาซียาก็รวบรวมคนได้ สามแสน คนเป็นชายหนุ่มอายุตั้งแต่ยี่สิบเป็นต้นไปแล้วก็ไปสู้รบกับคนเอโดมที่เอโดมนั้น แล้วก็ปรากฏว่าการสู้รบครั้งนี้ แน่นอนอามาซียาผู้รักพระเจ้าผู้ยำเกรงพระเจ้า ได้รับชัยชนะอย่างมากมายเขาฆ่าคนเอโดมไป หนึ่งหมื่น คนแล้วในการรบนั้นแล้วก็อีก หนึ่งหมื่น คนก็จับมาแล้วก็พาไปที่ยอดหน้าผาแล้วก็โยนพวกเขาลงไปจากยอดหน้าผากันตายอีก หนึ่งหมื่น คนแสดงว่าคนเอโดมเนี่ยโอ้โหสูญเสียแล้วก็พ่ายแพ้อย่างมากจนกระทั่งชื่อเสียงของอามาซียาเลื่องลือไปทั่วโอ้โหสุดยอดกษัตริย์องค์นี้เจ๋งมากจริงๆโอ้ปราบเอโดมราบคาบไม่เหลือเลยแล้วฆ่าฟันคนเอโดมมากมายตอนที่เขาไปสู้รบกับเอโดมเนี่ยมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นก็คือว่าเขาได้ไปจ้างทหารรับจ้าง จากอิสราเอลตอนเหนือ ตอนนั้นอิสราเอลแบ่งออกเป็นเหนือกับใต้ตั้งแต่ในสมัยของลูกของโซโลมอนเรื่อยมาจนถึงตอนในระยะเวลานั้นอิสราเอลตอนเหนือกับอิสราเอลตอนใต้อิสราเอลตอนเหนือเนี่ยกระทำชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้าตลอดกษัตริย์ทุกพระองค์แต่ตอนใต้นี่ก็จะชั่วบ้างดีบ้างสลับกันไปทีนี้ตอนที่อามาซียาจะไป สู้รบกับคนเอโดมเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจเขามีคน สามแสน คนแต่เอโดมเก่งเหลือเกินเขาจึงไปจ้างทหารรับจ้างจากทางตอนเหนือคือของประเทศอิสราเอลตอนบนหรือซามาเรียนั้นมา หนึ่งแสน คนด้วยเงิน หนึ่งร้อยตะลันหรือประมาณ สามจุดสี่ ตันนะครับก็เป็นเงินมหาศาลในช่วงเวลานั้นทีนี้พอมาถึงปุ๊บผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าก็มาบอกอามาซียาบอกว่า อย่าไปร่วมอย่าไปพึ่งพาคนที่ละทิ้งพระเจ้าอย่างอิสราเอลทางตอนเหนือนั้น แล้วเขาก็เลยบอกกับผู้เผยพระวจนะว่าแต่ว่าผมจ่ายเงินไปแล้วตั้งหนึ่งร้อยตะลันหรือว่าตั้ง ห้าพันสี่ร้อย กิโลกรัมส่งเงินไปตั้งเยอะแล้วแล้วทำยังไงดีแล้วพระเจ้าก็ตรัสกับอามาซียาว่า พระเจ้าสามารถให้ได้มากกว่านั้นอีกพระยาเวห์ทรงสามารถประทานแก่พระองค์มากยิ่งกว่านั้นอีก หากเราจะเชื่อฟังพระเจ้า เราต้องเสียเงินหนึ่งร้อยตะลันหรือว่า สามจุดสี่ ตันไปฟรีๆ ใช่ไหมจ้างมาแล้วจ่ายเงินไปเสร็จแล้วแล้วบอกว่าเออไม่เป็นไรกลับไปได้ไม่ไม่จ้างแล้วเสียเงินเปล่าๆฟรีๆแต่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะให้มากกว่านั้นอีก แล้วอามาซียาทำอย่างไรใช่แล้วอามาซียาเลือกเชื่อฟังพระเจ้าเขาเลือกเชื่อฟังพระเจ้า เขาบอกกลับไปนะไม่ไม่เอาละกลับไปแล้วเงินก็ยกไปให้เลยไปฟรีๆแล้วปรากฏว่าพออามาซียาชนะเอโดมเนี่ยได้ทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆมากยิ่งกว่าหนึ่งร้อยตะลันมากมายนัก อันนี้เป็นบทเรียนสำคัญคือเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้า ต้องจ่ายราคา ลองไปดูในประวัติศาสตร์ในคนในพระคัมภีร์ดูสิครับเมื่อเชื่อฟังพระเจ้า ต้องจ่ายราคาเมื่ออับราฮัมจะเชื่อฟังพระเจ้าเขาต้องจ่ายราคาละทิ้งบ้านเรือนครอบครัวญาติพี่น้องต่างออกมาในดินแดนแห่งพระสัญญาต้องจ่ายราคาเมื่อโมเสสเชื่อฟังพระเจ้าเขาต้องละฝูงแกะที่เขาเลี้ยงนั้นมาเพื่อจะมานำอิสราเอลสามล้านคนออกจากอียิปต์ ต้องจ่ายราคาวันนี้ก็เหมือนกันการเชื่อฟังพระเจ้าของเราจำเป็นต้องจ่ายราคา แต่ว่า พระวจนะของพระเจ้ามาถึงอามาซียาว่า พระยาเวจะให้ท่านมากยิ่งกว่าที่ท่านจ่ายไปนั้นอีก แล้วสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นจริงๆอามาซียาได้มากกว่าหนึ่งร้อยตะลันมหาศาลเลยนะชนะทั้งเอโดมเลยโอ้โหได้ทรัพย์สมบัติทรัพย์สินมหาศาล จะทำอย่างไรดีเมื่อการตัดสินใจมาถึงชีวิตของเรา หากเราเชื่อฟังพระเจ้า เราจะต้องเสียบางอย่าง อาจจะเสียเงิน เสียเวลา หรือว่าอาจจะเสียความสัมพันธ์ก็ได้ มีผู้หญิงบางคนแฟนหนุ่มเขาบอกว่าถ้าไม่นอนด้วยเลิกกันใช่ไหมโอ้ถ้าไม่ยอมไปนอนกับมันเนี่ยมันเลิกเลยนะแฟนช่วงนี้ก็หายากอยู่ฉันจะไปหาที่ไหนเนี่ยใช่ไหมถ้าเขากล้าเชื่อฟังพระเจ้าเป็นอะไรเป็นกันยอมเสียจ่ายราคาเสียแฟนก็เสียไปใช่ไหมเพราะว่าพระยาเวจะให้มากยิ่งกว่านั้นอีกจะให้ดียิ่งกว่านั้นอีก วันนี้หากเรากำลังอยู่ในจุดที่ต้องตัดสินใจว่าเอายังไงดี จะเชื่อฟังพระเจ้าจะสัตย์ซื่อ ไม่โกงแต่ไม่โกงมันอาจจะต้องจ่ายราคานะ เราจะเลือกอย่างไร อามาซียาเลือกเชื่อฟังพระเจ้าและเขาได้รับพระพร หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องนี้จะท้าทายชีวิตของเราที่เราจะกล้าตัดสินใจมาเชื่อฟังพระเจ้า แทนที่จะทำตามอย่างคนในโลกนี้ทำตามอย่างที่ใครๆก็ทำกันเรื่องนี้ธรรมดาปกติใครๆเขาก็ทำกันแต่ฉันจะเลือกเชื่อฟังพระเจ้าใครไม่เชื่อก็ช่างเขาฉันจะเชื่อฟังพระเจ้าแม้มันจะดูสมเหตุไม่สมเหตุสมผลดูสิจ้างทหารมาใช่ไหมก็ไม่เห็นจะเป็นไรก็ถือว่าเป็นทหารแต่พระเจ้าบอกไม่เอาไม่ต้องเขาก็เชื่อฟังพระเจ้าแล้วเขาก็มีชัยชนะต่อเอโดม และแล้วชัยชนะอันยิ่งใหญ่และเกรียงไกรของเขาก็กลายเป็นกับดักอันน่าสลดสำหรับชีวิตของอามาซียา อามาซียาได้รับชัยชนะยิ่งใหญ่ฆ่าฟันเอโดมมากมาย กิตติศัพท์ของกษัตริย์อามาซียาเลื่องลือไปทั่วว่าโอ้โหเก่งมากสุดยอดมากเลยแล้วก็ไม่ต้องพึ่งอิสราเอลแสนคนนั้นด้วยโอ้โห เก่งจริงๆทำให้อาณาจักรรอบข้างหวาดหวาดหวั่นหวั่นกลัวต่อความเกรียงไกรของกองทัพอามาซียา และแล้วพออามาซียาเข้าไปยึดเอโดมได้ก็เห็นบางอย่างของเอโดมโอ้ เข้าท่ามากอามาซียาได้เห็นรูปเคารพของคนเอโดมโอ้มันดูอลังการจริงๆมันดูเท่จริงๆแล้วเขาทำอย่างไรเขาได้นำรูปเคารพนั้นกลับมายัง เยรูซาเล็ม เมื่อเขานำรูปเคารพกลับมายังเยรูซาเล็มเขาก็ได้นมัสการรูปเคารพนั้นถวายเครื่องบูชารูปเคารพนั้นก้มกราบไหว้รูปเคารพนั้น ช่างน่าเศร้าเหลือเกิน เขาไม่รู้เลยว่าไอ้สิ่งที่เขาได้มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพราะพระเจ้าอวยพรเขา เขาลืมไป ก่อนหน้านี้กษัตริย์ผู้ยำเกรงพระเจ้าผู้เชื่อฟังพระเจ้าเป็นไรเป็นกันไม่ฆ่าลูกของของกบฏก็ได้ไม่เป็นไรอันต่อให้เสี่ยงฉันก็ยังเชื่อฟังพระเจ้าไม่เอาคนหนึ่งแสนคนจากอิสราเอลตอนเหนือก็ได้ต่อให้ต้องเสียตังค์ฉันก็ยังเชื่อฟังพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็อวยพรเขาอวยพรเขาอย่างมากมาย แต่แล้วเขาลืมไปว่าทั้งหมดที่เขาได้มานี้พระเจ้าเป็นผู้ประทานให้ แล้วเขาก็หันไปหาสิ่งอื่นแทน หันไปหารูปเคารพของคนเอโดม พระวจนะของพระเจ้ามาถึงอามาซียา ว่าทำไมเจ้าแสวงหาพระของชนชาติที่ไม่สามารถช่วยชนชาติของตนเองจากมือของเจ้า พระเจ้าบอกทำไมไม่ฉลาดขนาดนี้คือถ้าพระของเอโดมเก่งจริงเนี่ยใช่ไหมก็ต้องสามารถช่วยเอโดมให้เอาชนะกองทัพของพระเจ้าได้สิ แต่ดูสิเอโดมพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง แต่ทำไมเจ้าไม่ฉลาดขนาดนี้ทำไมเจ้าจึงแสวงหาพระของคนต่างชาติ ซึ่งอ่อนแอซึ่งไม่สามารถช่วยเขาได้ช่วยคนเอโดมไม่ได้แล้วจะช่วยเจ้าได้อย่างไร คนมากมายในโลกนี้เขามีพระของเขา บางคนพระของเขาคือเงินทอง เขาคิดว่าถ้าเขาแสวงหาเงินทองให้มากพอ เขาจะพบกับความสุขแท้ในชีวิต ถ้าเขาแสวงหาเงินทองให้มากพอเขาจะสามารถที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างในชีวิตของเขาได้ แล้วเราลองมองดูคนเหล่านั้นดูสิครับคนที่เรารู้จักคนที่มีชีวิตเพื่อหาเงินทองหลายคนรวยกว่าเราแต่จริงๆมองเข้าไปดูจริงๆอย่าไปดูแค่ตอนผิวเผินเข้าไปถึงครอบครัวของเขาเข้าไปถึงในชีวิตส่วนตัวของเขาเราจะพบว่าเขาไม่มีความสุขแท้จริงๆคนเหล่านั้นต่างหากที่มาหาพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าต่างหากที่มีความสุขแท้ เราก็เคยมีช่วงหนึ่งของชีวิตแสวงหาเงินทองแล้วมันก็ไม่ประทานไม่ได้มอบให้ความสุขแท้ให้แก่เรา แต่ว่าเมื่อเราพบพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าเราพบความสุขแท้ แต่มี christian มากมายละทิ้งการแสวงหาพระเจ้าของเขาไปแสวงหาพระที่คนในโลกนี้เขาหากัน ไปแสวงหาเงินทองละทิ้งการมาโบสถ์ไปหาเงินทองละทิ้งการเชื่อฟังพระเจ้าไปหาเงินทอง ละทิ้งการทำตามสิ่งที่พระเจ้าสอน ยอมโกหกยอมทำสิ่งชั่วร้ายยอมไม่ซื่อสัตย์เพื่อจะได้เงินทอง เขาละทิ้งพระเจ้าผู้เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ไปหาพระที่ช่วยคนต่างชาติไม่ได้ คนเหล่านั้นไม่ได้รับการช่วยเหลือจากเงินทองจริงๆมันเป็นความสุขแค่ชั่วคราวแต่ลึกๆไม่ไม่ใช่เป็นความสุขแท้เลย บางคนพระของเขาคือชื่อเสียงหรือการยอมรับ มีคนมากมายแสวงหาชื่อเสียงแสวงการยอมรับแต่ว่าพอเขายิ่งหาเขายิ่งหิวเขายิ่งมีเขายิ่งหิว ไม่เคยเติมเต็มความสุขจริงแท้ในชีวิตของเขาเลยแล้ววันนี้ควรหรือเราผู้มีพระเจ้าเที่ยงแท้เป็นพระเจ้าของเราจะละทิ้งการแสวงหาพระเจ้าไปหาชื่อเสียงไปหาคำเยินยอไปหา หัวโขนที่มาสวมในสังคมในปัจจุบันบางว่าโอ้บางคนอาจจะเป็นหัวโขนฝ่ายวิญญาณด้วยก็ได้ฝ่าย christian ก็ได้ว่าเป็นผู้รับใช้ที่ยอดเยี่ยมเป็นผู้รับใช้ที่ดีมากเป็นนักศึกษาพระคริสตธรรมที่เรียนเก่งที่สุดแต่จริงๆโอ้ไปลอกเข้ามาหมดเลยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มีประโยชน์อะไรเราทำไมเราละทิ้งการเชื่อฟังและแสวงหาพระเจ้าไปแสวงหาพระที่ไม่สามารถช่วยคนเหล่านั้นได้ และแน่นอนมีหลายคนแสวงหา พระของเขาคือคนรัก แฟนของเขา อยากจะมีแฟนอยากจะมีคนรักหรือก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งนั้นจนยอมละทิ้งการเชื่อฟังพระเจ้า โดยเขาไม่เปิดตาดูเลยว่าดูสิคนเหล่านั้นที่มีแฟนเป็นอย่างนั้นน่ะไม่สามารถช่วยเขาได้พบกับความสุขแท้ที่แท้จริง อามาซิยาทำเช่นนั้นเขาละทิ้งการแสวงหาพระเจ้าแล้วไปแสวงหาพระของคนเอโดมผู้ที่ไม่สามารถช่วยคนเอโดมให้พ้นจากมือของศัตรูได้ ดังนั้น พระเจ้าจึงส่งคนมาเตือน อามาซียาแต่เมื่ออามาซียาถูกเตือนอามาซียาไม่ฟังไม่ฟังเขายังดำเนินทางชั่วร้ายของเขาต่อไป ละทิ้งพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะระมัดระวังตัวในการดำเนินชีวิตให้ดีเรื่องของพระเจ้าเป็นเรื่องของวันนี้ ไม่ใช่เรื่องของเมื่อวานหรือปีที่แล้วเดือนที่แล้ว อามาซียาเคยรักพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าเมื่อวานนี้แต่วันนี้เขาละทิ้งพระเจ้าไปแสวงหาสิ่งอื่นแล้วการกระทำเช่นนั้นนำหายนะมาสู่ชีวิตของเขา เราอาจจะเคยรักพระเจ้าโอ้ผมแจกใบปลิวทุกวันเลยนะครับผมเคยประกาศข่าวประเสริฐนะครับโอ้ผมอธิษฐานโต้รุ่งเลยนะครับดีมากสิ่งที่เราเคยทำเพื่อแสวงหาพระเจ้าแต่คำถามที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือว่าวันนี้เรายังคงรักพระเจ้าและแสวงหาพระเจ้าอยู่หรือไม่โอ้ผมมาเรียนพระคัมภีร์เลยนะครับนั่นก็ดีอยู่มามาเรียนพระคัมภีร์แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาด้วยหัวใจที่รักพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าปรารถนารู้จักกับพระเจ้าอยู่หรือไม่หรือว่ามาด้วยหัวใจที่เพราะว่าหน้าที่ว่าในดันหลวมตัวสมัครมาแล้วก็เลยเรียนเรียนให้มันจบก็แล้วกันแต่ว่าความรักความภักดีความหิวกระหายพระเจ้าที่เคยมีนั้นทิ้งไปแล้วถ้าเป็นเช่นนั้นจงกลับใจเสียใหม่ก่อนที่จะสายเกินไป อามาซียา พบกับความพ่ายแพ้หลังจากที่เขาชนะเพราะเหตุเขาลืมไปว่าเหตุที่เขาได้ชัยชนะก็เพราะพระเจ้าเราอย่าลืมตัวเรามีวันนี้ได้เนี่ยเพราะพระเจ้าและแน่นอน วันพรุ่งนี้เราจะดีได้ก็ต้องเพราะพระเจ้าเช่นเดียวกัน อามาซียาลืมไปฉันมีวันนี้ ได้เพราะพระเจ้า เขาลืมไปเมื่อเขายิ่งใหญ่แล้วเขาแข็งแกร่งแล้วเขาก็ลืมไป ในช่วงเวลานั้นเยโฮอาชเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลทางตอนเหนือ หลังจากอามาซียายิ่งใหญ่เก่งกล้าปราบเอโดมราบคาบแล้วก็จิตใจก็ผยองขึ้นฮึกเหิมขึ้นแล้วก็เลยส่งจดหมายไปท้ารบบอกในเมื่อเอโดมเราชนะได้เลยได้เวลาจะรวมแผ่นสองแผ่นดินเป็นหนึ่งเดียวรวมอิสราเอลเหนือใต้เข้าด้วยกันก็เลยส่งจดหมายไปท้ารบกับเยโฮอาชบอกว่ามาสู้กัน มาต่อสู้กัน ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปว่าใครจะเก่งกว่ากัน แล้วเยโฮอาชก็เขียนจดหมายมาบอกว่า ต้นหนามบนภูเขาเลบานอนได้ส่งข่าวให้ถึงต้นสีดาบนภูเขาเลบานอนว่าจงยกลูกสาวของเจ้าให้เป็นภรรยาลูกของเราและสัตว์ป่าตัวหนึ่งบนภูเขาเลบานอนผ่านมาและย่ำต้นหนามลงเสีย ก็คือเยโฮอาชเนี่ยเขียนจดหมายบอกว่าน้อยเนี่ยไอ้ต้นหนามดันมาท้าเราเหรอที่เป็นต้นสีดา เนี่ยคิดว่าการชนะเอโดมได้นั้นน่ะเจ้ายิ่งใหญ่นักเหรอ กลับไปเถอะกลับไปเสียอย่ามาสู้กันเราไม่อยากฆ่าเจ้า แต่ว่าเพราะว่าอามาซียาเนี่ยละทิ้งพระเจ้าความพยองก็ครอบงำเขาในจิตใจของเขาเขาเย่อหยิ่งแล้วเขาคิดว่าชัยชนะที่ชนะเอโดมได้ซึ่งน่าจะเก่งกว่าเก่งกว่าพวกอิสราเอลตอนเหนือซะอีกเนี่ยเป็นกำลังของเขาเองดังนั้นเขาจึงไม่ฟังแล้วก็ต่อสู้รบกันพระคัมภีร์บอกว่าที่เขาไม่ฟังเพราะว่าเป็นมาจากพระเจ้าที่พระองค์จะทรงมอบเขาไว้ให้กับในมือของเยโฮอาชเพราะอะไรเพราะว่าเขาแสวงหาพระแห่งเอโดมแทนที่จะแสวงหาพระเจ้าแล้วสองกษัตริย์ก็สู้รบกัน แน่นอนผลเป็นไปตามดังคาดแน่กษัตริย์อามาซิยาผู้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรผู้ปราบเอโดมนั้นก็พ่ายแพ้ต่อเยโฮอาชอย่างสิ้นเชิง อามาซิยาพ่ายแพ้ เยโฮอาชบุกเข้ามาได้จนถึงเมืองหลวงของยูดาห์มีไม่กี่ครั้งนักที่สงครามเหนือใต้เกิดขึ้นแล้ว ภาคเหนือบุกได้เข้ามาถึงถึงใจกลางเมืองกรุงเยรูซาเล็มมีแต่เกือบๆทีนี้ครั้งนี้บุกเข้ามาจนถึงเยรูซาเล็มแล้วก็กวาดทรัพย์สินเงินทองต่างๆไปเสียสิ้น แล้วก็ได้ทำลายกำแพงเยรูซาเล็มเป็นความยาวสองร้อยเมตรคือเพื่อว่าจะได้ไม่สามารถป้องกันเมืองได้ได้เอาทองคำเงินแล้วก็สมบัติทั้งหมดในพระนิเวศของพระเจ้าเอาไปทั้งหมดเลย แล้วก็เสด็จกลับไปจากเยรูซาเล็ม เป็นความพ่ายแพ้อันน่าอัปยศ ดูสิ อามาซิยาเนี่ยเสียเงินหนึ่งร้อยตะลัน แล้วพระเจ้าให้คืนกลับมามากมายสมบัติของเอโดม แต่การที่จะรักษาสิ่งที่พระเจ้าให้มานั้นได้ก็คือโดยการดำเนินติดตามพระเจ้าต่อไป สมมุติเราเป็น ผู้หญิงคนหนึ่งเราก็ไปแต่งงานกับมหาเศรษฐีใช่ไหมแล้วมหาเศรษฐีก็เลยให้ทรัพย์สินเงินทองต่างๆเรามากมายนะอยู่มาวันหนึ่งเราก็บอกว่าไม่เอาละไม่เอามหาเศรษฐีแล้วใช่ไหมแล้วเราก็คิดว่าอยากจะได้ทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดนั้นอยู่ก็ไม่เป็นความจริงตามกฎหมายจะแบ่งครึ่งกันก็จริงแต่ว่าภาพรวมคือว่าเราไปแต่งงานกับกษัตริย์ใช่ไหมแล้วพอบอกขอหย่ากับกษัตริย์เราก็ไม่ได้เป็นไม่เป็นราชินีอีกต่อไปประมาณนี้นะครับดังนั้นเป็นภาพเดียวกันก็คือว่าถ้าเรารู้ตัวจริงว่าฉันมีวันนี้ได้ฉันเป็นผู้รับใช้พระเจ้าได้ฉันมีโอกาสรับใช้พระเจ้าฉันมาเรียนพระคัมภีร์ได้ฉันมีมอเตอร์ไซค์วันนี้ได้ฉันมีอะไรวันนี้ได้เนี่ยเพราะว่าฉันแสวงหาพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นผู้ประทานให้แก่ฉัน และการรักษาสิ่งที่มีอยู่ในวันนี้ครอบครัวที่อบอุ่น ชีวิตที่ดีดำเนินต่อไปได้เนี่ยก็โดยการเช่นเดียวกันคือโดยการแสวงหาพระเจ้า อามาซิยาเขาลืมไปว่าที่เขาได้มาเป็นเพราะแสวงหาพระเจ้าเขาก็เลยละทิ้งพระเจ้าไปแสวงหาพระของโลกนี้พอเขาแสวงหาพระของโลกนี้ เขาพบกับความล้มเหลวแล้วก็ไอสิ่งที่เขาได้มารวบรวมมาทั้งหมดในอดีตนั้นปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เยโฮอาชมากวาดไปเรียบเลย คือไม่ใช่เฉพาะสมบัติที่ได้จากเอโดมเท่านั้นสมบัติตัวเองที่มีอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าก็ถูกกวาดไปเสียสิ้น วันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาเตือนเราว่าเราจะตัดสินใจอย่างไรเราจะเลือกที่จะยำเกรงพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าหรือแสวงหาพระของคนในโลกนี้ตัวอย่างของ อามาซียาเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า พระเจ้าพร้อมที่จะอวยพรและตราบใดที่เราดำเนินในทางของพระเจ้าการอวยพรพระพรของพระเจ้าจะมาสู่ชีวิตของเราอย่างแน่นอน อามาซียาต่อมาไม่นานนั้นก็ได้เสียชีวิตลง โดยการร่วมกันมีการกบฏเกิดขึ้นแล้วก็เขาก็ฆ่าอามาซียาเสีย คือไม่ได้ตายอย่างนักรบผู้ยิ่งใหญ่แต่ตายอย่างกษัตริย์ผู้ประชาชนไม่เอา น่าสงสารยิ่ง คนนี้เริ่มต้นสวยงามสง่างามและยิ่งใหญ่มากแต่จบลงอย่างน่าอนาถ เพราะว่าเขาลืมไปว่าเหตุที่เขามีชัยชนะได้นั้นเพราะว่าพระเจ้า ความพ่ายแพ้จะเกิดขึ้นหลังชัยชนะได้หากเราละทิ้งพระองค์ผู้ทรงประทานชัยชนะนั้นแก่เรา ให้เรายังคงยึดมั่นในพระเจ้าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นฉันยังคงเชื่อใจในพระเจ้ามั่นคงในพระเจ้าเดินติดตามพระเจ้าและพระเจ้าจะประทานชัยชนะให้แก่เราตลอดวันคืนแห่งชีวิตของเรา ให้เราอธิษฐานด้วยกัน หากวันนี้เราถอยห่างจากพระเจ้า เพราะเหตุการยั่วยวนแห่งโลกนี้ สิ่งรื่นเริงบันเทิงแห่งโลกนี้ความสุขสำราญแห่งโลกนี้ การแสวงหาเงินทองเพื่อที่จะแก้คลี่คลายปัญหา ตามอย่างคนในโลกนี้ ทำให้เรา ละเลยถอยห่างจากการแสวงหาพระเจ้า วันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาเตือนเราชัยชนะที่เราได้รับวันนี้เป็นเพราะว่าเราแสวงหาพระเจ้า หากเราละทิ้งพระองค์เราถอยห่างจากพระองค์ ชัยชนะจะเปลี่ยนเป็นความพ่ายแพ้ จงกลับมาหาพระเจ้า หากวันนี้พระเจ้าไม่ได้เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา บางอย่างอาจจะเป็นคน เป็นเงินทองเป็นชื่อเสียงเป็นความสนุกสนานความสุขสำราญสิ่งบันเทิงต่างๆที่เข้ามาแทนที่พระเจ้าในชีวิตของเรา นั่นเป็นรูปเคารพที่พระเจ้า ไม่พอพระทัย ในเช้าวันนี้ให้เรากลับใจเสียใหม่บอกกับพระเจ้าว่าข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ขอโทษต่อพระองค์ ข้าพระองค์ขอ กลับใจใหม่ ข้าพระองค์ขอเริ่มต้นใหม่ ข้าพระองค์จะให้พระเจ้าสำคัญที่สุดในชีวิตข้าพระองค์จะแสวงหาพระเจ้ามากกว่าแสวงหาสิ่งใดๆในโลกนี้ พระองค์จะสำคัญที่สุดพระองค์จะเป็นสุดยอดปรารถนาการได้รู้จักกับพระเจ้าจะเป็นสุดยอดปรารถนาในชีวิตของข้าพระองค์ข้าพระองค์ขอกลับใจใหม่ขอกลับมาหาพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับ ชัยชนะพระพรการอวยพรที่อยู่เหนือชีวิตของเราตลอดเวลาที่เราติดตามพระองค์เรื่อยมา ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราเตือนเราสอนเราที่เราจะยึดมั่นในการติดตามพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าก่อนสิ่งอื่นใด เช่นนี้เรื่อยไป ขอพระเจ้าทรงช่วยเราปกป้องเราหากเราเดินออกนอกทางซ้ายหรือทางขวาไม่ได้ตรงไปในทางแห่งน้ำพระทัยของพระเจ้าขอพระองค์ทรงเตือนเราและนำเรากลับมาเพื่อเราจะประสบ ทางแห่งชัยชนะในพระเยซูคริสต์ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของเรา อธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน